สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เบียร์เดอะวอยซ์หรือเบียร์ภัสรนันท์ อัฐมงคลได้โพสต์ล่าสุดผ่านเพจบิสกิตเบียร์ประกาศเดินหน้าทำ Only fans ใครจะซับก็ซับ ต้องแล้วแต่เบียร์จะเสิร์ฟอะไรเท่านั้นตามใจ creator 80% คนซัพ 20% ใครคาดหวังให้ทำอะไรที่ไม่ได้อยากทำก็ไม่ต้องตาม เบียร์เดอะวอยซ์เผยว่าถ้าพูดถึง Only fans มันไม่จำเป็นต้องทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเซ็กซ์เสมอไปทำอะไรก็ได้กินข้าวถ่ายรูปสอนนู่นนี่ เบียร์กำลังคิดว่าจะย้าย sexy content ไปทำใน Only fans ก็น่าสนใจมากๆอันนี้ใครจะซับก็ซับต้องแล้วแต่เบียร์จะเสิร์ฟอะไรเท่านั้นตามใจ creator 80% คนซัพ 20% ใครคาดหวังให้ทำอะไรที่ไม่ได้อยากทำก็ไม่ต้องตามส่วน Subscribe ใน IG เบียร์จะเอาไว้คุยและอัปเดตไลฟ์สไตล์ตอนนี้ที่คิดไว้เป็นแบบนี้ ระบบแย่เมตาทีมไม่โปร่งใสเรื่องเงินขนาดนี้รับไม่ได้ ก่อนหน้านี้เบียร์เดอะวอยซ์ออกมาโพสต์ซัดสะเทือนไปยัง IG ติดเงิน 300,000 บาท IG ติดตังอยู่ 10,000 กว่า USD เท่ากับ 300,000 กว่าบาทถ้าภายในเดือนนี้ไม่จ่ายก็เลิกซะไอระบบ Subscribe ระบบโคตรจะห่วยอุตส่าห์ตั้งใจทำอารมณ์เสียแต่เช้าถ้าเอาแต่เก็บตังค์เก่งแต่จ่ายเงินไม่เก่งใครจะอยากทำอารมณ์เสียแต่เช้า เอาแบบมีเหตุผลช่วง 6-7 เดือนแรกก็ได้รับเงินทุกเดือนแต่พักหลังระบบเริ่มแจ้งว่าจ่ายไม่สำเร็จเป็นเพราะธนาคารปลายทางของเราพอเบียร์โทรไปติดต่อสอบถามกับธนาคารธนาคารแจ้งว่าบัญชีเราสามารถรับเงินได้ปกติต่อให้จ่ายเป็นสกุลเงินต่างประเทศก็รับได้ พอติดต่อ support ก็ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนนอกจากบอกแค่ว่าสามารถรับเงินได้เหมือนเดิมแล้วแต่พอทำการจ่ายจริงก็ยังไม่ได้สักทีถ้ามี support เป็นคนไทยก็ช่วยเห็นโพสต์นี้ทีจะเก็บตังค์สมาชิกแบบนี้ไปเรื่อยแต่ไม่ยอมจ่ายให้กับ creator ก็ไม่ไหว ล่าสุดส่งอีเมลไปทั้งไทยทั้งอังกฤษเดือนนี้ต้องจ่ายได้เพราะเตรียมกับทางธนาคารแล้วอย่าเม็ด เบียร์โพสต์ไปได้สักพักระบบก็เด้งขึ้นมาว่าจ่ายมาทาง PayPal ของเบียร์แล้ว ทีนี้เบียร์โทรไปถามทาง PayPal ก็ได้รับแจ้งว่าไม่มีเงินเข้าเนื่องจากทาง PayPal ประเทศไทยจะสามารถรับเงินได้แค่ Good and Service เท่านั้นซึ่ง IG หรือ Meta จะจ่ายเป็น Payout ถ้าจ่ายจริงเงินจะถูกตีกลับไปยังผู้โอนใน30วันเจ้าของเงินอย่างเราก็รอไปอีก30วันแล้วรอไปอีกว่าจะโอนให้เมื่อไหร่ปัญหามันคือระบบ Meta ล้วนๆแล้วพอใส่เป็นธนาคารทำไมไม่จ่ายกับธนาคารจะมาจ่ายใส่ PayPal ทำไมข้อมูลภาษีก็ใส่ให้เรียบร้อยรอวนไปว่าจะยังไงต่อ